ไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องพร้อม กำลังแต่งตัว แต่งตัวเสร็จแล้วกำลังไปรับตานะคะ น้องพร้อมกินข้าวอิ่มแล้ว ก็เลยอยากไปรับตา น้องพร้อมหันมาหน่อยลูก น้องพร้อม หันมาหน่อย บ๊ายบายก่อน ทูครับก่อน ทูครับก่อนเร็ว ทูครับคนดูก่อน ทูครับก่อน ทูครับก่อน เดี๋ยวแม่พาไป ครับ โอ้โห นำหน้าเลยจ้ะ นำหน้าเลยจ้ะ อีแม่ยังไม่ได้ทาครีมกันดงกันแดดเลย แต่น้องพร้อมอาบน้ำแล้ว น้องพร้อมหันหน้ามาก่อน บ๊ายบายคนดูก่อนเร็ว น้องพร้อม ทูครับก่อนเร็ว ทูครับคนดูก่อนเร็ว เร็ว เดี๋ยวแม่พาไป ทูครับก่อนเร็ว โอ้โห มันมาเท่จังวันนี้ ใส่ไว้ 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 เดี๋ยวร้อนลูก ตาไปไหน เดี๋ยวเช็คก่อน เช็คก่อนว่าตาไปทางไหน ไป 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 เดิน เดิน ไปเดิน ไป ใครวะน่ะ ใครวะน่ะ อ้วนใครน่ะ น่ะ ใครน่ะ นั่นน่ะ ป้าลีเปล่า <laughs> ไปหาพี่ปอ มันจะไปหา ไปนั่งรถกับเขา <laughs> เอามะม่วงไปโรงงานเหรอ น้องพร้อมมานี่มา เดี๋ยวแม่เอาอันนี้บังแดดให้ ไป ไป แม่เดินบังแดดให้ มาเดินในร่มมา มาจับมือแม่ มันร้อนจริงๆอ่ะลูก หนู ตอนเย็นไม่ได้เหรอ รอตอนเย็นไม่ได้เหรอลูก หึ เดินในร่มครับ เดินในร่ม ได้ไหม ไป มานี่ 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 แม่ว่ารอตาอยู่นี่ดีไหมลูก รอตาอยู่นี่ดีไหม หืม ไม่ต้องไปถึงนู่นหรอก มันร้อน ไหนดู หันมาให้คนดูดูก่อน ไหนหันมาก่อนเร็ว เดี๋ยวแม่พาไปเร็ว หันมาก่อน เร็ว มาทูครับก่อน ทูครับคนดูก่อน เร็ว ทูครับก่อนเร็ว จะไปอย่างเดียวเลย ไป ถ้างั้นก็รีบเดินไป นี่มันร้อนตรงเนี้ย เดินตรงนี้ เดินในร่มนี่ ยินเสียงรถตายัง ได้ยินเสียงรถตาไหม นั่นน่ะ แม่เดินบังลมให้ นั่นน่ะ ได้ยินเสียงรถตาแล้ว ไปเร็ว นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ มาเร็วเร็วเร็ว ไปสิ ไปนั่นน่ะไป ไป ไปเดินไปเดินไป คุณแม่ปวดหัว2 วันแล้วยังไม่หายเลยนะคะเนี่ยไปไปเร็วตารออยู่ตารออยู่ ตาพอเห็นอ้วนก็จอดรถรอเลยนั่นน่ะ ก็อยากเล่นนั่นน่ะ ไปเร็วเดินดีๆอุ้ยนั่นน่ะ ตาก็พอตาน่ะ เล่นปันเด็กเลยเนี่ย อุ้ย ลุกขึ้น <laughs> ลุกขึ้นดีดสปริงไวมาก ไปเดินไปเดินไปอย่าจับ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 ไปไปไป ไป <laughs> ไปสิไปสิเออ ไป เอาทำไมล่ะลูก ทำไมเนี่ยไปขับรถกับตาเร็วไปขี่รถเร็วขี่รถเอาทำไมล่ะลูก โอ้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  เป็นอะไรอ่ะนู่นน่ะขับรถไถบอสตาร์ทรถดูบ่ โอ้มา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 จับมือแม่จับมือแม่ จับมือแม่เนาะ เป็นไรอ่ะ เฮ้ยตาไปแล้ว เร็วเร็วจอบดูตาก่อนจอบดูตาไหนไหน โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเป็นอะไรวะวันเนี้ย ไว้ ไปไหม นั่งรถกับตาไหม นั่งไหมครับ นั่งไหมลูก ทีอย่างงี้นะ เฮ้ยตาขับรถหนีแล้ว ทางนี้สิหนู น้องพร้อม <laughs> ตาขับรถหนีแล้ว จมเยอะเลย มาทางนี้ทางนี้ทางนี้ น้องพร้อมทางนี้ลูกมา มา เร็วๆ อุ้ยนั่นน่ะตาขับรถหนีแล้วเป็นไงล่ะ เนี่ยบอกแล้ว เล่นตัว
โอ้โห มาเจอเลยแม่เนี่ย
มาเร็ว เอาแว่นออกไหม เอาแว่นออกไหม ไป บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้โห ใส่ไว้ใส่ไว้ ร้อน อีแม่ร้อนแล้ว
เอาแว่นดูได้ ร้อน
เอ้า โอ้ย คุณแม่ไปรอตรงกอไผ่ดีกว่า แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ไปรอตรงกอไผ่ดีกว่าไม่ไหวคือ ตอนนี้ไมเกรนขึ้น เป็นไมเกรนมา2 วันละ คือนอนพักผ่อนไม่พอ นอนพักผ่อนไม่พอนะคะคุณแม่ อันนี้เป็นมะม่วงที่เขาห่อแล้วนะคะ เป็นมะม่วงที่เขาห่อแล้ว นี่จะเป็น นางจะชอบขี่รถไถร้อนก็ขี่ แต่จริงๆนางเป็นคนขี้ร้อนนะ นางเป็นคนขี้ร้อนมาก น้องเป็นคนขี้ร้อนมากแต่ก็ เวลาออกมาข้างนอกหรืออะไรเงี้ยก็ จะทนได้ จะทนได้ เหงื่อออกร้อนอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่แบบไม่งอแง จนคุณแม่ต้องแบบ พาเขาล่มเองอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไข้ไม่เป็นหวัดไม่เป็นอะไรอย่างงี้นะถ้าไม่ไปเจอเด็กที่เป็นหวัดด้วยกันไม่เจอคนที่แบบ เป็นหวัดอะไรเงี้ยก็ไม่เป็น ถ้าเป็นเองอ่ะไม่เป็น มาแล้ว คุณแม่ปวดหัวมากงึบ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 เลยตอนนี้ โอเค เอาไว้แค่นี้เนาะ ไม่ไหวคุณแม่ ปวดหัวมาก นะคะสำหรับใครนะคะที่ ชอบน้องชื่นชอบคลิปน้องชื่นชอบคลิปนี้นะคะแล้วก็ชื่นชอบน้องติดตามน้องอยู่อะไรเงี้ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะคะถ้า ชมผ่านช่อง YouTube ก็ฝากกด ติดตามนะคะกดแชร์ กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ